สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆเช้านี้แม่ยายหนึ่งสิมากิน <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ นี่คือกุ้งอบวุ้นเส้นที่แม่ยายหนึ่งเฮ็ดไปเด้อจ้ะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดไว้จ้าสิมากินเช้านี้ก่อนไปเฮ็ดงานค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเออเส้นงามอยู่เด้อค่ะซิมอืมแซ่บกำลังดี ผู้ใดอยากกินหากินเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะแม่ยายหนึ่งก็สิกินอ่างไปจั่งซี้ล่ะค่ะเด้อแม่ยายหนึ่งก็เฮ็ดไว้เพราะว่าเวลาสิไปเฮ็ดงานเช้าๆมาสิได้อุ่นกินแนวนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องได้กินอีกหลายคาบอยู่เด้อเพราะมันหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องอืมวุ้นเส้นนุ่มกำลังดีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆกินวุ้นกินกุ้งอบวุ้นเส้นนี่ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอีหลีเนาะบ่มีนี่มันบ่แซ่บอีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมันกินได้อยู่แต่ว่ามันคือจั่งมันขาดอิหยังเนาะนี่วุ้นเส้นของแม่ยายหนึ่งนะคะอันเราก็ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะล้างหน้าแล้วเด้อแปรงฟันแล้วจ้ะยังแต่อาบน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดงานคือกันค่ะอืมมันหนาวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่มื้อนี้ก็ติดลบติดลบทั้งอาทิตย์นะคะมื้อนี้บ่แม่นติดลบทั้งอาทิตย์ค่ะเดือนนี้นะอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้น่ะติดลบทั้งอาทิตย์ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอืมเนี่ยเป็นหยังแม่หนึ่งคือผ่ากุ้งตรงกลางนะคะนะเพราะว่าอิหยังพ่อแม่พี่น้องเวลากินกุ้งแม่นบ่บ่ต้องใช้มือค่ะใช้ส้อมจกเอาเนี่ยแล้วก็ปอกเปลือกนะคะมันปอกง่ายก็เลยเอาอั่นมีดผ่ากลางเอาเอาขี้มันออกค่ะแม่ยายหนึ่งกินกุ้งแม่ยายหนึ่งก็สิผ่าแนวนี้มันจั่งแบบบ่ต้องใช้มือแกะนะลางเทื่อเรากินแซ่บแซ่บมือมันจั่งสิบ่มันนะคะนะกินกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะมือมันจั่งบ่มันพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะลอกออกจั่งซี้ล่ะอืมมันก็สิได้ออกมาแนวนี้นั่นล่ะว่าเป็นหยังแม่ยายหนึ่งคือเอามีดผ่ากลางนะคะเวลาเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นแม่ยายหนึ่งก็สิผ่ากุ้งประมาณแนวนี้นี่มันสิลอกออกมามันก็สิเป็นแนวนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะจิ้มไปเลยค่ะอุ้ยแซ่บแซ่บแช่เย็นแล้วก็แซ่บคือเก่าเอามาอุ่นกินอืม กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องก่อนไปเฮ็ดงานเนาะ ประหยัดไปหลายเติบเลย อยู่เมืองนอกอยากกินอิหยังก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สั่วสิได้ไปหาซื้อกินมันยาก เฮ็ดกินเองมันจั่ง มันจั่ง มันจั่งเร็ว มันจั่งได้กินเร็ว ฮะ นี่มันหมูแม่ใหญ่หนึ่ง สิออกเกรียมๆหน่อยจักหน่อย โอ้ย ฟินมาก เอากินคำสุดท้าย สิบอกลาพี่ๆเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะแม่ยายหนึ่งก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ